เปลี่ยนชุดไหมไม่ต้องเปลี่ยนไหม ไปครับ ตีนให้หน่อย
มีกี่ชุดอย่างเงี้ย มีสี่ชุด ไม่ใช่หมายถึงว่าชุดอื่นอะมีเหมือนกันอีกปะ
เอ๊ะ
ได้ไหม
ตาสวย
ยิวห้องกันด้วย
หนึ่งสองสาม จะเยอะไปไหนนี่หนึ่งสองสาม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 
ขอก่อนนี่ขอก่อนนะ แก๊งนี้ได้ประมาณร้อยรูปแล้ว ยังไม่พอ ถ่ายก่อนพี่น้อยซื้อก ล้องไหนอ่ะทิฟฟี่ อีกอันนึง อีกอันนึง ขอบคุณค่ะ ไม่โทร ไม่ได้
เออยู่ไหมอ่ะ
ยังไม่จบ
เออยู่ไหมน้อย
จิมมี่เหรอ
เออพี่เอากระเป๋า อยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวโทรตามก็ได้